ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะ ก็มาพบกับนกรเช่นเคยเนาะพี่น้องนกรทัพราชจะพาพี่น้องมาปักเบ็ดซ้ำไม้เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาก็ เจอฝนตกพอดีพี่น้องปล่อยๆพี่น้องน่าจะหยุดแล้วแหละ เมื่อคืนนี้ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยมาปักเนาะ ปักเบ็ด มาปักตอนดึกพี่น้องไม่ได้ดูไม้ก็ไปเจอไม้น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็ จะไปปักวันเดิมแหละพี่น้องแต่ว่าขยับขึ้นมาบนโคกนิดนึง บอนที่น้ำมันถ่วมไม่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานไหมค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปดูกันเลยครับก่อนเพิ่งผูกเสร็จนี่ ห้าสิบหลังพี่น้อง เอาเขียดมาคือเก่าพี่น้องเขียดเหลือจากเมื่อคืนนี่ก็เหลืออยู่ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบางตัวก็จะมีตัวตายตัวไอ้ดึงเนาะพี่น้อง ก็เอาเดี๋ยวนกรขออนุญาตไปปักก่อนพี่น้อง ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม เบ็ดซ้ำไม้เก่าเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้นกรดักเขตข้างล่างนู่นเนาะ แต่ว่าวันนี้นกรจะดัก แนวนี้เนาะ ไป นี่แหละพี่น้องมีเบ็ดทั้งหมดห้าสิบหลังแล้วพี่น้องเนาะ ก็ นี่ ที่นกรทำมาเนาะห้าสิบหลังเนาะ เบ็ดในทุ่งนาพี่น้องแล้วก็เหยื่อเขียดพี่น้องเขียดที่เหลือจากเมื่อคืนเนาะก็ได้มายามรอบเดียวพี่น้องเอานกรจะ ดักหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้แหละพี่น้องเลย ขอดักหลังแรกเลยตรงนี้ อ่ะ ขอแก้มือเนาะพี่น้องเนาะปู่ย่าตายายเอ้ยลูกหลานมาขอแก้มือเด้อวันนี้ อ่ะ มาดักกันเลยพี่น้อง หลังแรกครับ เปิดซิงพี่น้องวันนี้ห้าสิบหลัง สำหรับเบ็ดในทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็นครเดเอาชุดสามสิบสองคันนั้นเอาไว้ว่าจะไปปักในห้วยพี่น้อง ลองดูว่าในห้วยกับทุ่งนาอันไหนมันจะคือเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ครับผม เดี๋ยวมัดไปก่อนมันจะออกเนาะพี่น้องเนาะ เฉียดแข็งแรงอยู่พี่น้องเลย เอามาเกาะถุงอีก อ่ะตามสูตรเลยพี่น้อง ก็เกาะเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับ หมดดราม่าเนาะพี่น้องเนาะการหายาหากินเนาะ ตามสไตล์ของนครเนาะครับเนาะ ของผู้ชายบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เอานั่นก่อนขออนุญาตไปดักก่อนครับผมพี่น้อง อ่ะก่อนจะดักหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็เรียบร้อย หลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมนครดักไว้ละ หลังแรกนะครับเนาะ อ่ะนครขออนุญาตไปดักหลังต่อไปก่อนพี่น้อง ก็มีอากาศฝนด้วยพี่น้องเลย ครับผมเมื่อคืนนี้นครดักนู้นครับผม ข้างล่างเป็นป่าบัวครับ น้ำท่วมนาเขาเสียหายหมดเลยครับ บิ่งหนึ่งเนาะบิ่งอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเสียดาย อ่ะนี่ก็บรรยากาศบ้านนครเนาะพี่น้องเนาะ มีป่ามีเขาคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะครับผมก็ กับสวัสดีครับ นะครับเนาะ ก็มาพบกับนครนะครับนครจะพาพี่น้องมา เก็บเบ็ดแล้วพี่น้องเนาะในนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ ใกล้ ฝ่าสางแล้วพี่น้องก็เก็บเบ็ดพี่น้อง ด่วนหลายวันนี้ตื่นสายพี่น้องเมื่อคืนก็ ไม่ได้มายามเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมายามก็ รู้สึกเหนื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาปักทิ้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ ในนาห้าสิบหลังเบ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะซ้ำไม้เก่าแล้วก็ได้น้อยได้มากก็ แล้วแต่บางคนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สถานที่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเก็บกู้ไปดูกันเลยครับผมพี่น้องไปครับผมไป อ่ะก็ไปดูกันพี่น้อง เฮ้ยมีรอยพี่น้อง มีรอยพันครับพี่น้อง นี่ พี่น้อง เอ้ามีไส้พี่น้องนี่ มีไส้ครับไส้โบ้เลยพี่น้องเอ้าเห็นไหมครับ ไส้โบ้พี่น้องไส้โบ้เลยครับนี่ นี่นี่เอ้าเดี๋ยวก่อนขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็ ยังไม่สว่างดีเนาะพี่น้องเนาะ เขามาลุ้นกันต่อครับผม เอานี่พี่น้อง มี รอยพันเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วก็ยกดูครับ เอาพี่น้องเอ้ย ตายครับนี่ เป็นดาบเลยพี่น้องโอ้ใส่สวยๆเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวก่อนขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับผม ไปดูกันต่อครับผม เอาพี่น้อง ปลาลำพองพี่น้องปลาลำพองเนาะนี่ ปลาลำพองพี่น้อง ก็ยินตดให้ดูครับนี่ นี่ครับผมใส่สวยเลยครับ ปลาเนื้ออ่อนเนาะมันก็เรียกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับผม มีตัวพี่น้องมีตัว ตายแล้วมั้งนี่พี่น้องโอ้รอยพันพี่น้องเอ้ย คนเหนื่อยเนาะ เสียดายพี่น้องไม่ได้มาดูเนาะแล้วก่อนก็เหนื่อยมากวันนี้ เมื่อคืนเนาะ ก็เลยไม่ได้มาดูเอ้า เก็บเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเบ็ดห้าสิบหลังเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดเนาะก็ในนาเขาเนาะอ่ะพี่น้องก็ มาสรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะก็ ปักเบ็ด ในทุ่งนาเนาะห้าสิบหลังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ มีแต้มห้าตัวเนาะพี่น้องติดรุดก็มีเนาะพี่น้องในนาสำหรับในนาเนาะปัญหาคือไม่ได้มาดูพี่น้อง คือปลากินแล้วก็ดึงลงไปจมเนาะกดคันลงไปนะสามสี่คันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันลด เหยื่อมันลอยพี่น้องปลาก็ไม่ค่อยกินเนาะปลาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วก็ เสียดายพี่น้องเสียดายนะก่อนไม่ได้มาดูอ่ะก็ มาดูผลงานกันพี่น้องเนาะ อ่าก่อนที่จะลำลากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็การหาอยู่หากินพี่น้องก็มีได้ก็ไม่ได้เนาะมาดูก็มาไม่ได้มาดูก็ ก็ไม่เป็นไรถือว่า เราก็ผ่านเองเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม พี่น้อง ก็ ในนาเนาะพี่น้องเนาะห้าตัว ก็พอได้ปนได้ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถึงเวลา ที่จะไป กลับบ้านแล้วพี่น้อง ก็ แล้วก็ออกมาสายด้วยเนาะ อ่ะ นี่ครับผม พี่น้องก็ ยังไงแล้วก็ การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีได้ก็ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เราก็ หากินเพื่อ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ แล้วก่อนก็ต้องขออนุญาต พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ขอลาไปก่อนเนาะถ้ายังไงแล้วก็ มาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าจะหาอยากหากินอะไรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อย่างที่นกรบอกครับผมการหาอยู่หากินก็ไม่ มันก็ไม่ได้เสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงแล้วนกรก็ ขอฝากติดตามผลงานเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกราบสวัสดีครับผม